แพรเพิ่งอกหักจากแฟนเก่าที่คบกันมาหลายปี เธอเสียใจอยู่พักใหญ่ จนตัดสินใจย้ายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในตัวอำเภอเล็กๆ ทำงานบัญชีในร้านวัสดุก่อสร้างของเพื่อนพ่อ เช่าห้องเล็กๆอยู่คนเดียว เรียบง่ายแต่สงบดี เธออายุ 25 ปี หน้าตาน่ารัก ผิวขาว ตาโต ผมยาวตรง แต่งตัวเรียบร้อย พูดจานุ่มนวล มีมารยาทกับทุกคน ใครได้คุยกับเธอก็รู้ว่า เป็นคนมีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม แม้จะดูเข้มแข็ง แต่ลึกๆยังมีแววเหงาในสายตา จนวันหนึ่ง แพรได้เจอกับนนท์ตอนมาส่งของที่ร้าน เขาดูนิ่งๆ ผิวแทน รอยยิ้มอบอุ่น แต่งตัวเรียบๆสะอาดตา เขาพูดจานอบน้อม สายตาซื่อ ชอบช่วยยกของไม่ถือตัว แรกๆเธอก็ไม่ได้คิดอะไร แต่นนท์มักเข้ามาทักถามไถ่เล็กๆน้อยๆเป็นประจำ บางวันก็ซื้อน้ำเต้าหู้มาให้ บางวันก็ช่วยปิดร้านตอนเย็น เขาไม่ได้จีบจ๋า แต่ทำให้แพรรู้สึกปลอดภัยเวลาคุยด้วย นนท์อายุประมาณ 30 ปี บอกว่าเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง อาศัยอยู่แถวบ้านแม่ รับงานเป็นจ็อบๆตามไซต์ในอำเภอ เขาเล่าว่าเคยคบแฟนมาก่อนแต่ไม่รอด เลยเลือกอยู่คนเดียวพักใจ ประโยคธรรมดาธรรมดาแต่ฟังดูจริงใจจนแพรเผลอยิ้มได้ ทุกอย่างค่อยๆพัฒนา จากทักทายกลายเป็นนั่งกินข้าวด้วยกัน จากกินข้าวกลายเป็นโทรหากันก่อนนอน จากแค่รู้จัก กลายเป็นคนที่ทำให้หัวใจกลับมาเต้นแรงอีกครั้ง แพรไม่เคยรีบร้อน เธอไม่ใช่คนไว้ใจใครง่ายๆ แต่สิ่งที่นนท์แสดงออกมาทั้งหมด มันดูไม่มีพิษภัย เขาไม่กดดัน ไม่บังคับ ไม่ถามเรื่องส่วนตัวเยอะ เขาแค่อยู่ข้างๆในวันที่เธออ่อนแออย่างพอดี แม้เพื่อนบางคนจะเตือนเบาๆว่า ดูดีเกินไปหรือเปล่า แพรก็ยังยิ้ม ตอบว่าก็ไม่เห็นมีอะไรน่าสงสัย เพราะในสายตาของเธอ เขาคือผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่ดีมากพอ แต่เธอไม่รู้เลยว่า ความธรรมดานั้นเองคือสิ่งที่เขาซ่อนบางอย่างไว้ข้างหลัง แพรเริ่มคบกับนนท์แบบไม่รีบร้อน เธอยังไม่ได้ประกาศกับใครว่าเป็นแฟน แต่ก็อยู่ด้วยกันแทบทุกวัน นนท์ยังคงดูแลดี ไม่ขาดตกบกพร่อง พาไปกินข้าว ส่งถึงห้อง ช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆเสมอ เขาไม่เคยพูดคำหยาบ ไม่เคยตะคอก ไม่เคยหายไปเฉยๆ เขามักจะโทรหาเธอก่อนนอนทุกคืน แม้จะเหนื่อยจากงาน ก็ยังถามไถ่เธอเสมอว่ากินข้าวหรือยัง น้ำเสียงเขานุ่ม ฟังแล้วอบอุ่นจนเธอรู้สึกผ่อนคลาย แพรเริ่มหลงรักเขาทีละนิด เธอรู้ตัวว่าเปิดใจให้มากกว่าที่ตั้งใจไว้ตอนแรก แม้จะเคยเจ็บมาก่อน แต่เธอเริ่มเชื่อว่า คนดีๆยังมีอยู่จริง แต่แล้วก็เริ่มมีบางอย่างเล็กๆที่เธอเริ่มรู้สึก นนท์ไม่เคยให้เธอไปบ้าน เขาบอกว่าแม่ไม่ค่อยสบายและไม่ชอบคนแปลกหน้า เธอถามกี่ครั้ง เขาก็ตอบด้วยรอยยิ้มสุภาพเหมือนเดิม บางคืนเขาขอตัวไปนอนเร็ว แต่ไม่แม้แต่จะพิมพ์ราตรีสวัสดิ์มาตามปกติ บางครั้งโทรไปเขาไม่รับ แต่พอเช้าก็จะส่งข้อความขอโทษว่าแบตหมด เธอรู้สึกแปลก แต่ก็ยังไม่กล้าถามลึก มีอยู่วันหนึ่ง แพรโทรหาเขาช่วงหัวค่ำ เสียงในสายเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนเขาจะรับด้วยเสียงเบาๆ พูดแค่สั้นๆว่ากำลังขับรถอยู่แล้วรีบวาง แต่เธอกลับได้ยินเสียงเด็กพูดไกลๆว่าพ่อจ๋า เธออึ้งไปชั่ววูบก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อนกับตัวเอง อาจจะหลาน เธอคิดในใจพยายามไม่ใส่ใจ แต่ในหัว เสียงนั้นยังดังวนอยู่ไม่หยุด วันต่อมาแพรถามเล่นๆว่ามีหลานเหรอ นนท์ตอบเรียบๆว่าเด็กแถวนั้นแหละพูดมั่ว เธอพยักหน้า ยิ้มให้ แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนโดนฝุ่นเข้าตา บางครั้งเธอส่งรูปอาหารไป เขาแค่กดไลค์แต่ไม่ตอบ บางครั้งเธอโพสต์สตอรี่ เขาก็ไม่เคยดูเลย แต่ถ้าเธอหายไป เขาจะรีบทักทันทีว่าหายไปไหน เขาเหมือนคนที่อยากให้เธออยู่ตรงนี้ แต่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเธออยู่กับเขา มันรู้สึกประหลาด แต่ก็หวาน เพราะเขายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิมทุกครั้งที่ได้เจอหน้า แพรพยายามไม่คิดมาก พยายามมองว่าเขาอาจเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวเยอะ เธอไม่อยากเร่งรัด ไม่อยากเสียเขาไปเหมือนรักครั้งก่อน เธอบอกกับตัวเองว่า บางทีผู้ชายดีๆก็แค่เงียบ ไม่ได้แปลว่าปิดบัง แต่เธอไม่รู้เลยว่า บางความเงียบมันซ่อนอะไรไว้มากกว่าที่เธอคิด ช่วงนี้แพรดูมีความสุขมากกว่าเดิม เพื่อนที่ทำงานสังเกตได้ทุกคนแซวว่าเธอหน้าสวยขึ้น เธอไม่ตอบตรงๆว่ากำลังมีคนคุย แต่สายตาและรอยยิ้มของเธอมันฟ้องชัดเจน นนท์ยังคงดูดีในทุกการกระทำ ยังเอาใจใส่ ยังซื้อของมาให้ ยังพาเธอไปกินข้าวเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่แพรถามเรื่องบ้านเขา คำตอบก็ยังเหมือนเดิมว่าแม่ไม่อยากเจอใคร เขาไม่เคยลงรูปเธอ ไม่เคยแสดงความเป็นแฟนในโซเชียล แถม Facebook เขายังตั้งค่าเป็นส่วนตัว มีเพื่อนไม่กี่คน เขาบอกว่าไม่ชอบโลกออนไลน์ ชอบชีวิตเรียบง่าย เธอพยายามเข้าใจไม่อยากงี่เง่าเกินไป แต่เพื่อนสนิทของเธอชื่อบัว เริ่มรู้สึกไม่ไว้ใจ บัวเป็นคนตรงๆ ไม่ค่อยกลัวใคร ไม่ชอบเห็นเพื่อนโดนหลอก วันหนึ่งบัวแอบถามแพรว่า เคยไปบ้านเขาไหม เขามีใครอยู่ด้วยหรือเปล่า แพรยิ้มบางๆ ตอบว่าคงไม่มีหรอก แต่ในใจกลับสะดุด เพราะแม้แต่เธอเองก็ไม่แน่ใจ หลังเลิกงานวันนั้น แพรกับบัวไปกินข้าวด้วยกัน บัวถามเบาๆว่า เคยเห็นเขาแชทตอนอยู่กับเธอไหม แพรคิดแล้วก็เงียบไป เธอไม่เคยเห็นโทรศัพท์นนท์เลย เขามักเก็บไว้ในกระเป๋าหรือคว่ำหน้าจอไว้ตลอด บัวเริ่มบอกว่าเคยเจอผู้ชายแบบนี้มาก่อน นิ่งดีสุภาพ แต่มีอีกชีวิตที่แอบซ่อนไว้ แพรฟังแล้วใจไม่ดี แต่พยายามมองในแง่ดี เธอบอกกับตัวเองว่านนท์ไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะเขาดูแสนดีเกินกว่าจะโกหกอะไรเธอได้ แต่วันต่อมา ระหว่างที่แพรนั่งเล่นมือถืออยู่ที่ห้อง มีข้อความจาก Facebook ร้านขายดอกไม้ที่เธอกดไลค์ไว้เด้งขึ้นมา ในรูปมีช่อดอกไม้พร้อมกาดข้อความว่า สุขสันต์วันครบรอบ5 ปีนะเม กับชื่อคนส่งที่เขียนว่านนท์ เธอชะงักมือ ตาเริ่มเบลอ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ คำว่าเมทำให้เธอเริ่มไม่มั่นใจในทุกอย่างที่เคยรู้สึก เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่า อาจจะเป็นแค่อีกคนที่ชื่อเหมือน แต่ในใจเหมือนมีเสียงบางอย่างกำลังบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกแล้ว หลังจากเจอชื่อนนท์ในกาดดอกไม้ แพรเริ่มรู้สึกไม่สบายใจตลอดทั้งวัน ในหัวมีแต่คำถาม แต่ยังไม่มีคำตอบ และที่สำคัญ เธอยังไม่กล้าถามตรงๆ คืนนั้นนนท์โทรมาหาเหมือนเคย เสียงยังอบอุ่น ยังพูดดี ยังถามไถ่เหมือนเดิม แต่แพรกลับรู้สึกว่าทุกคำพูดมันเหมือนบทละคร เหมือนเขาพูดซ้ำๆทุกวัน จนเธอเริ่มจำได้ล่วงหน้า แพรเริ่มลองสังเกตพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆ เขามักจะวางสายก่อน4 ทุ่มทุกคืน อ้างว่าแม่ไม่สบายต้องนอนเร็ว เขาไม่เคยค้างคืนที่ห้องแพรแม้แต่วันหยุดสุดสัปดาห์ และเขาก็ไม่เคยให้แพรโทรไปหาแบบไม่บอกก่อน เช้าวันต่อมา แพรตัดสินใจบอกบัว บัวฟังแล้วก็พูดช้าๆว่า ถ้าไม่ไว้ใจก็ต้องหาคำตอบเอง เพราะถ้ายังปล่อยไว้แบบนี้ วันหนึ่งอาจจะเจ็บกว่าที่ควร แพรจึงเริ่มต้นด้วยการเปิดเฟซบุ๊กของร้านดอกไม้ เลื่อนดูย้อนหลังไปเรื่อยๆ เธอเจอรูปเก่าๆหลายเดือนก่อน มีรูปช่อดอกไม้ที่หน้าตาคล้ายกัน พร้อมข้อความคล้ายกัน และคนส่งชื่อนนท์เหมือนกันทุกโพสต์ ทุกช่อส่งไปยังบ้านหลังหนึ่งในชุมชนชานเมือง ชื่อผู้รับบนกาดแต่ละใบคือเมย์วันที่แนบมาก็ตรงกับวันพิเศษแบบครบรอบวันเกิดวันแม่ แพรใจเต้นแรง นิ้วเริ่มสั่นขณะกดดูแผนที่ บ้านหลังนั้นอยู่ไม่ไกลจากไซต์งานที่นนท์เคยบอกว่าเขารับเหมาอยู่ เธอไม่พูดกับใครทั้งวัน นั่งคิดเงียบๆอยู่หน้าห้องเช่า มือกำมือถือแน่น เธอไม่รู้ว่าควรโทรไปถามหรือควรแกล้งไม่รู้เหมือนเดิม ตอนเย็นนนท์ส่งข้อความมาว่าไม่สะดวกคุยนะวันนี้งานล้นมาก แพรตอบแค่อืม ได้จ้า แต่น้ำตาเธอกลับไหลลงมาเงียบๆโดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่เพราะเขาไม่ตอบ แต่มันเพราะเธอเริ่มแน่ใจแล้วว่า เขาไม่ได้อยู่กับเธอแค่คนเดียว คืนนั้นเธอฝัน ฝันว่าเธอนั่งอยู่กลางงานแต่ง เจ้าบ่าวยิ้มให้เธอจากบนเวที แต่เจ้าสาวกลับเป็นผู้หญิงคนอื่นที่เธอไม่เคยรู้จัก ตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกอึดอัด เหมือนถูกบีบคอด้วยมือที่มองไม่เห็น และเสียงในหัวที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ว่า คนดีๆจะไม่มีอะไรให้เราต้องแอบสืบ เช้าวันเสาร์แพรตื่นแต่เช้า เธอแต่งตัวเรียบๆใส่เสื้อยืดกางเกงยีน มัดผมหางม้า หน้าไม่แต่งเยอะเหมือนทุกวัน เธอมองกระจก ลมหายใจหนักขึ้น มือที่ถือพวงกุญแจเริ่มสั่น เธอตัดสินใจขับรถไปยังบ้านหลังหนึ่ง บ้านที่เธอเห็นจากโพสต์ร้านดอกไม้ ที่อยู่ไม่ไกลจากไซต์งานที่นนท์เคยพูดถึงบ่อยๆ เธอไม่บอกใครว่าจะไป แม้แต่บัวก็ยังไม่รู้ ตลอดทางเธอเงียบ ในหัวคิดหลายเรื่องซ้ำๆ อยากให้ตัวเองคิดมากไปเอง อยากให้ถึงแล้วไม่เจออะไรเลย แต่ลึกๆเธอรู้ วันนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอด เธอจอดรถห่างจากบ้านเป้าหมายประมาณ4 หลัง ดับเครื่องปิดเสียงโทรศัพท์นั่งนิ่งอยู่ในรถ ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของตัวเองในอก มือที่จับพวงมาลัยแน่นจนข้อนิ้วซีด บ้านหลังนั้นดูธรรมดา รั้วเตี้ยหน้าบ้านมีต้นเข็ม มีราวตากผ้า และที่สำคัญ มีรองเท้าแตะของผู้หญิงวางอยู่หน้าประตู สักพักเด็กหญิงอายุประมาณ6 ขวบวิ่งออกมาที่หน้าบ้าน เธอใส่ชุดนอนลายการ์ตูน ผมมัดแกละ ในมือถือกล่องนม เด็กคนนั้นยืนมองถนนแล้วพูดเสียงดังว่า แม่จ๋าหนูจะรอพ่อหน้าบ้านนะ แพรหายใจไม่ออกทันที หัวใจเหมือนหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที เธอนั่งตัวแข็ง สายตาจ้องไปที่เด็กคนนั้นไม่กระพริบ คำว่าพ่อหลุดจากปากเด็ก แต่กลับฟังเหมือนมีคนเอาค้อนทุบหน้าอกเธอเต็มแรง ประตูบ้านเปิดออก ผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาช้าๆ อายุประมาณ30ต้นๆ หน้าตาเรียบๆ ผิวสองสี สวมผ้ากันเปื้อนเก่า เธอมองซ้ายขวาแล้วหันไปพูดกับลูกว่า เข้าบ้านก่อนลูกเดี๋ยวพ่อก็กลับมา แพรไม่ต้องถามชื่อ ไม่ต้องเดา เธอรู้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้คือเมย์ และเด็กคนนั้นคือลูกของนนท์ เธอก้มหน้าลงช้าๆ น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ มือที่วางบนตักเริ่มสั่น หัวใจเหมือนจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ความจริงมันไม่ต้องใช้คำพูด แค่เห็นภาพตรงหน้า ก็บอกชัดทุกอย่าง เธอนั่งอยู่นาน ก่อนจะสตาร์ทรถแล้วขับออกมา ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะร้องให้ใครฟัง เธอแค่รู้ว่า ความรักที่เธอเชื่อหมดใจ มันเป็นเรื่องโกหกตั้งแต่ต้น หลังจากวันนั้น แพรแทบไม่กินอะไรเลยทั้งวัน เธอนอนทั้งที่ไม่ได้ล้างหน้า น้ำตาแห้งติดแก้ม ตื่นมากลางดึกมองเพดานแล้วถามตัวเองเบาๆว่าทำไมถึงโง่ขนาดนี้ เธอไม่โทรหาใครไม่บอกแม้แต่บัว เธอนั่งเงียบในห้องคนเดียว เปิดดูรูปที่เคยถ่ายกับนนท์ ทุกคำที่เขาเคยพูดกลับดังซ้ำในหัวจนเธอปวดหัว เช้าวันรุ่งขึ้น แพรตัดสินใจกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ซ่อนตัวไม่จอดไกล เธอลงจากรถเดินตรงไปที่หน้าบ้าน มือกำแน่น เมย์เปิดประตูออกมาพอดี เธอยืนมองแพรเฉยๆ ไม่มีท่าทีตกใจ ไม่ถามว่าแพรเป็นใคร ไม่ตะโกนไล่ เธอแค่ยิ้มบางๆ ก่อนพูดว่า ในที่สุดก็มาแล้วสินะ แพรยืนเงียบ ไม่รู้จะพูดอะไร เธออายโกรธเสียใจ รู้สึกผิดปนกันไปหมด แต่เมย์กลับพูดช้าๆว่า ไม่ต้องตกใจ ฉันรู้เรื่องเธอมานานแล้ว เธอเชิญแพรเข้าไปในบ้าน บ้านเงียบๆมีเสียงนาฬิกาเดินช้าๆ กับกลิ่นข้าวต้มที่ยังอุ่นอยู่ เด็กหญิงตัวเล็กๆนั่งเล่นของอยู่ที่มุมห้อง ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เมย์นั่งลง มองแพรตรงๆ พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ฉันกับเขาแต่งงานกันมา7 ปี ลูกคนนี้กำลังจะขึ้นป.1 แต่ฉันไม่เคยบอกเขาว่ารู้เรื่องเธอ แพรนั่งฟังเงียบๆ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เมย์ยังคงพูดต่อ เหมือนคนที่เก็บทุกอย่างไว้จนพอแล้ว ฉันรู้ตั้งแต่เขาเริ่มกลับบ้านช้าลง รู้จากกลิ่นน้ำหอมที่ไม่ใช่ของฉัน รู้จากใบหน้าเวลาที่เขาโกหก แต่แกล้งทำเป็นรัก ผู้หญิงบางคนชอบตีโพยตีพาย แต่ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันเลือกเงียบเพื่อรอดูว่าเธอจะรู้ตัวเมื่อไหร่ คำพูดของเมย์ฟังดูเรียบง่าย แต่ทุกประโยคเหมือนมีดที่เฉือนใจแพรช้าๆ เธอไม่ได้โดนตะโกนด่า เธอไม่ได้ถูกชี้หน้าไล่ แต่เธอรู้แล้วว่าตัวเองคือมือที่ไปทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยทำอะไรผิด ก่อนกลับเมย์พูดประโยคสุดท้าย เขาอาจโกหกฉันโกหกเธอ แต่สุดท้ายคนที่เสียใจที่สุดคือเราทั้งคู่ ฉันแค่หวังว่า เธอจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนเดียวทำลายชีวิตตัวเองซ้ำอีก แพรเดินออกจากบ้านโดยไม่หันกลับ ทุกย่างก้าวเหมือนเดินออกจากความฝันที่เคยเชื่อ ผู้ชายที่ดูแสนดี วันนี้กลายเป็นเพียงบทเรียนแพงๆ ที่ไม่มีใครอยากจำ หลังจากแพรกลับจากบ้านเมย์ เธอไม่ได้ร้องไห้อีกแล้ว เธอแค่นั่งเงียบไม่พูดกับใครทั้งวัน ในใจมันชาเกินกว่าจะรู้สึกอะไรอีก คืนนั้นเธอไม่โทรหาไม่รอข้อความ แต่กลับเป็นนนท์ที่ส่งข้อความมาหาเธอก่อน คิดถึงนะไม่ได้เจอหลายวันแล้ว แพรอ่านข้อความแล้วนิ่ง เธอพิมพ์ตอบกลับสั้นๆ พรุ่งนี้เจอกันนะมีเรื่องจะคุย นนท์ตอบไวเหมือนเคย ได้เลยครับคนสวย ผมว่างทั้งวันเลย แพรยิ้มมุมปาก ยิ้มที่ไม่มีความสุขเลยสักนิด วันรุ่งขึ้นเธอแต่งตัวเรียบง่าย หน้าสดไม่ทาปากไม่ม้วนผม เธออยากให้เขาเห็นผู้หญิงที่ไม่ได้อยากดูดีเพื่อใครอีกแล้ว เธอเลือกนัดเขาที่ร้านกาแฟเล็กๆริมทาง เงียบไม่ค่อยมีคนเหมาะกับบทสรุปของเรื่องนี้ นนท์มาถึงก่อนยังคงแต่งตัวดูดี ยิ้มกว้างเหมือนทุกครั้ง เขาทักเธอด้วยเสียงคุ้นเคย แพรหายไปเลยคิดถึงแทบตาย แพรไม่ยิ้มไม่ตอบ แค่นั่งลงตรงข้ามเขาแล้วพูดช้าๆ เมื่อวานฉันไปบ้านเมมา นนท์ชะงักไปครู่หนึ่ง แต่สีหน้าเขาเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เธอรู้แล้วเหรอ เขาพูดเสียงเบา แพรพยักหน้า น้ำตาคลอแต่ยังคงสบตาเขา ทำไมต้องโกหก นนท์ถอนหายใจยกแก้วกาแฟขึ้นดื่มช้าๆ เรื่องมันยาว แต่เธอก็รู้แล้วนี่ แล้วจะให้ฉันพูดอะไรอีกล่ะ แพรอึ้งกับคำตอบ เธอไม่ได้ต้องการคำขอโทษสวยๆ แต่ไม่คิดว่าเขาจะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาขนาดนี้ เธอรู้แล้วก็จบเถอะ อย่าทำเรื่องให้วุ่นวายไปมากกว่านี้ แพรกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่ เธอเคยคิดว่าเขาอาจมีเหตุผล อาจมีคำอธิบายแม้จะไม่สมเหตุสมผล แต่มันไม่มีเลย มีแค่คำพูดสั้นๆที่เหมือนไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเธอ เธอลุกขึ้นช้าๆ หยิบกระเป๋าและพูดครั้งสุดท้าย ขอบคุณนะที่สอนฉันว่าคนที่ทำดี ไม่ใช่เพราะเขาดีจริงๆ บางคนแค่ทำดีพอให้เราไว้ใจแล้วก็ทิ้งเราให้เจ็บ เธอเดินออกจากร้าน ไม่หันกลับไม่เสียน้ำตา เพราะตอนนี้เธอแน่ใจแล้วว่า คนอย่างเขาไม่ควรได้รับความเสียใจของเธออีก หลังจากแพรเดินออกจากร้านกาแฟวันนั้น เธอไม่หันหลังกลับไม่อ่านข้อความจากเขาอีก เธอลบเบอร์ ลบแชท ลบทุกอย่างที่เกี่ยวกับนนท์ออกจากโทรศัพท์ แม้ใจจะยังปวด แต่มือเธอก็ไม่สั่นอีกแล้ว คืนนั้นเธอนอนหลับทั้งน้ำตา แต่ตื่นขึ้นพร้อมแสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่าง เธอไม่รู้ว่าความเศร้าจะอยู่อีกนานแค่ไหน แต่เธอรู้ว่ามันไม่ควรอยู่กับเธอไปตลอด แพรกลับมาทำงานเหมือนเดิม แต่เธอพูดน้อยลง ไม่ค่อยยิ้ม ไม่แต่งหน้า เพื่อนเพื่อนสังเกตได้ แต่ไม่มีใครกล้าถาม มีเพียงบัวเท่านั้นที่เดินเข้ามานั่งข้างๆแล้วพูดว่า ดีแล้วที่เจอความจริงตอนนี้ ยังดีกว่าตอนมีลูกด้วยกัน แพรมองเพื่อนแล้วยิ้มจางๆ ยิ้มที่ไม่มีเสียงหัวเราะ แต่มาจากความรู้สึกขอบคุณที่ยังมีคนอยู่ข้างๆ เธอเริ่มเก็บเงินมากขึ้น เลิกสั่งของออนไลน์ เธอไปออกกำลังกายตอนเย็น ซื้อหนังสืออ่านก่อนนอน เธอเริ่มเปลี่ยนความเหงาเป็นเวลาอยู่กับตัวเอง แม้จะยังเศร้าอยู่บ้าง แต่เธอไม่อยากกลับไปซ้ำรอยเดิม บางคืนเธอยังฝันถึงนนท์ ฝันว่าเขายิ้ม ฝันว่าเขากอด ฝันว่าเขาขอโทษ แต่พอตื่นขึ้นมา เธอก็รู้ว่า ทั้งหมดเป็นเพียงภาพหลอกในหัวใจ แพรเริ่มเข้าใจคำว่ารักตัวเอง ไม่ใช่แค่เรื่องแต่งหน้าแต่งตัว แต่คือการไม่ให้ใครมาทำร้ายจิตใจเราได้อีก เธอกลับไปหายายที่ต่างอำเภอในวันหยุด นั่งกินข้าวหน้าบ้าน ฟังเสียงลมพัด มองท้องฟ้าเงียบๆ ที่ตรงนั้นไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีเสียงหลอกลวง มีแค่เสียงของหัวใจที่กำลังค่อยๆฟื้นตัว เธอไม่ได้ลืมเขาในวันเดียว แต่เธอกำลังเรียนรู้ที่จะอยู่ได้แม้ไม่มีเขา และวันหนึ่ง เธอจะยิ้มออกมาได้เต็มๆอีกครั้ง โดยไม่ต้องฝืนแม้แต่นิดเดียว หลังจากแพรเริ่มจัดการกับตัวเองได้ ชีวิตของเธอก็ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิด เธอยังทำงานที่เดิม แต่ใจไม่หม่นเหมือนเมื่อก่อน เธอไม่ต้องหลบหน้าใคร ไม่ต้องโกหกเพื่อน ไม่ต้องฝืนยิ้มอีกแล้ว เธอเริ่มแต่งหน้าอ่อนๆ ใส่เสื้อผ้าสีสว่างขึ้น ปล่อยผมยาวสลวยแบบที่ตัวเองชอบ เธอยิ้มให้กระจกทุกเช้า เหมือนยิ้มให้ตัวเองที่ยังอยู่แม้ผ่านเรื่องเจ็บๆมาแล้ว บัวยังคงอยู่ข้างเธอเสมอ ทั้งเรื่องงาน เรื่องกิน เรื่องหัวใจ บัวเคยพูดเล่นๆ ว่า ถ้าแพรไม่เจอคนดีๆอีก ก็มาเป็นแฟนบัวแทน ประโยคนั้นทำให้แพรยิ้มทั้งน้ำตา วันหนึ่งหัวหน้าประกาศว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา ต้องการคนช่วยประสานงานกับลูกค้าฝั่งต่างอำเภอ แพรอาสาทันที อยากลองอะไรใหม่ๆ อยากออกไปเจอโลกกว้าง เธอได้รู้จักกับพี่เอก วิศวกรหนุ่มที่ดูนิ่งๆสุภาพ เขาพูดไม่เก่ง แต่ทำงานละเอียดสุภาพกับทุกคน เขาไม่พูดคำหวาน แต่เวลาเธอยกของหนักเขาจะเข้ามาช่วยทันทีโดยไม่พูดสักคำ พี่เอกไม่ได้เข้ามาจีบ ไม่ได้ทักทุกวัน แต่เขาคอยถามว่ากินข้าวยัง กลับถึงบ้านดีไหม และคำพวกนั้น มันไม่เหมือนคำจากใครที่เคยพูดก่อนหน้า แพรรู้ว่าใจยังไม่พร้อม ยังไม่เปิดรับใครใหม่ แต่ก็รู้สึกดีที่มีคนอยู่ใกล้ๆโดยไม่ต้องเสแสร้ง หลังเลิกงานเธอเริ่มเดินตลาดคนเดียว ซื้อของกินเอง เลือกผลไม้เอง เดินผ่านร้านดอกไม้แล้วไม่ร้องไห้อีก เธอหยุดมองคนรักกันแล้วไม่เจ็บ เพราะเธอเริ่มรู้ว่าความรักไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต คืนหนึ่งเธอนั่งเขียนไดอารี่ เขียนถึงเรื่องที่เจอ เขียนถึงคนที่เคยทำร้ายใจ แต่เธอจบหน้าสุดท้ายด้วยคำว่า ขอบคุณที่สอนฉันให้รักตัวเองให้เป็น แพรหลับลงด้วยใจที่สงบ ในฝันไม่มีผู้ชายที่ชื่อนนท์อีกแล้ว มีแต่แสงแดดอุ่นๆ และรอยยิ้มของเธอที่กำลังกลับมา แบบเต็มหัวใจ ผ่านไปหลายเดือน แพรกลายเป็นคนใหม่แบบที่ใครๆก็สังเกตได้ เธอยิ้มง่ายขึ้น แต่งตัวสดใส ตาไม่เศร้าเหมือนเมื่อก่อน แม้รอยแผลในใจจะยังอยู่ แต่มันไม่เจ็บอีกต่อไป เธอได้เลื่อนตำแหน่งในที่ทำงาน กลายเป็นคนประสานงานหลักในโปรเจกต์ใหญ่ มีคนชื่นชม มีคนยอมรับ มีชื่อเสียงในสายงานมากขึ้นเรื่อยๆ พี่เอกยังคงอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่เร่งเร้า ไม่รุกล้ำ แค่ค่อยๆเดินไปข้างๆเธอ บางวันเธอก็เล่าเรื่องเก่าๆให้เขาฟัง เขาไม่พูดอะไรมาก แค่ฟังเงียบๆแล้วตักข้าวใส่จานให้เธอ แพรรู้ดีว่าความรักครั้งเก่ายังทิ้งรอย แต่เธอไม่กลัวความรักอีกแล้ว เพราะครั้งนี้ เธอไม่รักใครเกินตัวเองอีก วันหนึ่งเธอกลับบ้านต่างอำเภอ นั่งคุยกับยายที่หน้าชานเหมือนตอนเด็กๆ ยายบอกว่าเห็นรอยยิ้มหลานอีกครั้งยายก็สบายใจ เธอยิ้มทั้งน้ำตา กอดยายแน่นๆโดยไม่พูดอะไร ตอนเย็นเธอไปเดินตลาด ร้านดอกไม้ร้านเดิมยังอยู่ที่มุมเดิม เธอหยุดมองอยู่พักหนึ่ง ก่อนเดินเข้าไปเลือกดอกไม้ด้วยตัวเอง เลือกดอกที่เธอชอบ ไม่ใช่ดอกที่ใครเคยให้ เธอกลับห้องวางดอกไม้ไว้ที่หัวเตียง จุดเทียนหอม เปิดเพลงเบาๆ เขียนไดอารี่หน้าสุดท้ายของเล่มเดิม เธอเขียนว่า ฉันไม่ลืมทุกเรื่องที่เคยเจอ แต่ฉันเลือกให้อดีตอยู่ข้างหลัง เพราะคนที่เคยหลอกเรา ไม่มีสิทธิ์พาเราทุกข์ได้ตลอดชีวิต เธอปิดสมุด ปิดไฟ นอนลงช้าๆ คืนนี้เธอไม่ร้องไห้ ไม่ฝันร้าย ไม่รอข้อความจากใครอีก เธอหลับไปพร้อมรอยยิ้มที่เกิดจากความเข้มแข็ง และตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ที่เป็นของเธออย่างแท้จริง